ทรงสวยครับ โอ้โหควายนี่ทรงสวยหล่อครับ ผมเกิดมาหล่อแล้วครับ ตอนนี้คลอดแล้วนะครับเพิ่งคลอดสดๆร้อนๆลกยังไม่ออกเลยนะนี่ โอ้ลกยังไม่ออกเลยนะครับ ควายตัวนี้ก็เป็นของอาจารย์อุดมศักดิ์จากประเทศสเปนนะครับแล้วก็คณะสายบุญ SURINTV ร่วมกันไถ่ กันเข้ามานะครับให้ศูนย์การรู้อัสดินนะให้เกษตรกรชาวไร่ชาวนาได้ศึกษาได้เรียนรู้แล้วก็ได้ลูกไปขยายพันธุ์ตอนนี้ได้ ตัวผู้เนาะลุงเนาะ
ครับผม
อืมเป็นลูกของใครนะ
มันเป็นหลานของไอ้เพชรอุทัยนะ
หลานของเพชรภูไทยควายงามเนาะ ตัวผู้คอยดูว่าโตไปจะ สวยอะไรยังไงเนี่ยเพิ่งคลอดมา สดสดร้อนๆนะ
ได้จักชั่วโมง
ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งกำลังหิวเลย คือควายคลอดมาต้องได้ดื่ม ได้กินนมแม่เนาะจะได้แข็งแรงตอนนี้ได้ประสานปศุสัตว์แล้วนะฮะจะได้เอาปศุสัตว์มาดูคือเราได้บทเรียน จากการคลอดควายคลอดวัวแล้วก็ตายหลายตัวนะเราก็ได้ศึกษาได้เรียนรู้กันพอสมควรก็อนุโมทนาสาธุบุญนี้ร่วมกันด้วยนะครับงวดนี้น่าจะเฮงเฮงปังปังเนาะสำหรับอาจารย์อุดมศักดิ์แล้วก็คณะสายบุญ SURINTV ทุกท่านทุกคนอีกตัวหนึ่งของอ่าท่านอิทธิชัยอิทธิพรชัยนะยังไม่คลอดนะฮะอันนั้นท้องห้าเดือนอันนี้ท้องแปดเดือนคลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยแม่ก็เป็นห่วงเนาะเมื่อกี้ลื่นเนาะลื่นขี้โคลนนะครับ มามาเดินมาหน่อยลูกเดินมาทางนี้เร็ว
เดี๋ยวมานี่แล้ว
เดินมาแล้วไปจะเป็นควายงามฮะเดี๋ยวจะส่งเข้าประกวดครับ
ลุงเจ
โอ้ ทรงสวยครับ
ลุงเจ จมูกเจเลยที่ออกมาเลย
ทรงสวยครับ โอ้โหควายนี่ทรงสวยหล่อครับ ผมเกิดมาหล่อแล้วครับ เพศผู้ครับตัวผู้ครับ
แข็งแรง
ตัวนี้แข็งแรงครับ นะหล่อเลยครับมูทรงแล้วหล่อครับอนาคตน่าจะเป็นควายชื่อดัง เดินดีๆลูกเดินดีๆเดินดีๆครับ
ว่าจะเอาไอ้
เดินดีๆครับ
มันอยากกินนม
โอ้อยากกินนมแม่ได้กินนมแม่สมใจแล้ว
มันบอกเลย
ได้กินแม่สมใจแล้วครับกินนมแม่ครับ โอ้น้องกันก็ไปเก็บหญ้านะ สดสดเก็บผักบุ้งบอกกัน อ๋อเก็บหญ้าใช่ไหม
อย่ามาให้งัวน้อย
เก็บหญ้ามาให้งัวน้อยควายน้อย คลอดได้ยังไม่ถึงชั่วโมงนะสดสดร้อนร้อนลกก็ยังไม่ตกเลย สุขภาพลูกเขาก็แข็งแรงนะแม่เขาก็ หน้าตาสดใสอยู่นะ เนี่ย คลอดแล้วรกยังไม่ตกเลยนะครับที่เราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสิ่งที่เราได้คือขี้วัวขี้ควายนะเอาไปใส่ไร่ใส่นา ก็ลดต้นทุนการผลิต ได้ไม่มากก็น้อยได้เยอะเลยนะไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยกระสอบละพันกว่าบาทนะแล้วก็ได้พัฒนาสายพันธุ์ กระบือหรือพัฒนาสายพันธุ์ควาย ด้วยนะครับ ตอนนี้ที่ศูนย์อัสดินมีทั้งหมด ทั้งหมดห้าตัวเนาะ ช่วงนี้ฝนตกน้ำก็ท่วมอยู่นะก็เลยให้อยู่แต่ในคอก กินหญ้าไปก่อน สงสัยจะเหนื่อยสงสัยจะเพลียเนาะคลอดลูกเนาะกินกินฟางใหญ่เลย นี่เด็กๆก็มาให้กำลังใจกันเยอะอยู่นะครับ มาให้กำลังใจแม่ควายเพิ่งคลอดลูก ผมก็คลอดแล้วเหมือนกันครับ ลูกวัวนี้ตัวเมียนะครับ อันนี้ผมก็คลอดเหมือนกันครับผมคลอดก่อนหน้านี้สองสามวันครับผมก็อยู่กับแม่ผมครับ อันนี้มีท้องไหม
นี่
ท้องกี่ตัว
ตัว
อ๋อท้องสองตัวโอ้อันนี้ได้กินอย่างดีเลยครับ โอ้อันนี้ข้าวโพดตัวนี่
ย่าหวาน
อ๋อหญ้าหวานเหรอหญ้าหวานอิสราเอลใช่ไหม
ที่เขาเอามาแจกวันงานนั่นน่ะ
อ๋อของของพี่นัท ของพี่ของพี่นัทเกษตร พี่นัทลำดวนนะพี่นัทหญ้าหวานที่เอามาแจกวันนั้นก็ปลูกได้โตได้ใหญ่ ได้ให้ วัวควายได้กินอยู่นะครับ กินดีอยู่ดีครับ ให้ลูกเกษตรกรเนาะเยอะๆ กินดีอยู่ดี
ทำไมหน่อย
วันนี้เขาได้หญ้ากินเหมือนกันครับ
ไปใหญ่ลงทุกคน
โอ้ทางอ๋อตอนนี้ต้องป้องกันลิมโบสกินด้วยคาดว่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง ต้องฉีดด้วยนะฮะ ฉีดยา โอ้น่ารักเนาะ
ซาไม่ได้เดินไปมาซาไปเดิน หานมพีชนมอยู่ข้างหลัง
นมอยู่ข้างหลังลูกนมอยู่ข้างหลัง เออเนาะหานมไม่เจอ เอาเดินมาข้างหน้าหน่อยคุณแม่จ๋า เอาคุณแม่เดินมากินหญ้าหน่อยเร็ว
ลงโคนแล้วเหรอน่ะ เปลี่ยนคนเหรอ
ท่านผู้ชมมาให้กำลังใจล้นหลาม ควายตัวแรกนะควายตัวแรกคลอดแล้วก็เป็นประสบการณ์นะตาย ตัวนี้น่าจะไม่น่าจะรอดเนาะ ไม่น่าตาย โอ้ได้หญ้าเยอะมากเลยครับผมกินหญ้าอิ่มเลยครับจุกๆครับ กินหญ้าอิ่มจุกๆครับโอ้อร่อยครับอร่อย คนนี้เด็กเลี้ยงวัวครับ
เลี้ยงวัว
เด็กเลี้ยงวัวครับโอ้เด็กเลี้ยงวัวครับไม่กลัววัวครับ เอา ไปไอ้ไปดูสิควายมันเป็นยังไง โอ้วันนี้แบทแมนก็มาแล้วครับ ไอชอบไหมครับ ชอบไหมฮะ แล้ว พี่ไอเลี้ยงอะไรบ้างครับ
เลี้ยงหมา
เอาเลี้ยงหมาเอาเลี้ยงวัวด้วยไหมครับ ไหนวัวพี่พี่ไออยู่ตรงไหนครับ ไม่ใช่เหรอครับ โอ้ยจำวัวตัวเองไม่ได้ครับ
ได้
เออ นี้ต้องนอนเฝ้ารกดูให้รกออก หรือให้มันออกเองลุง อ๋อให้มันออกเองใช่ไหมแต่ตอนนี้เราต้อง เราต้องเอาขี้วัวขี้ควายออกก่อนนะกลัวมันจะไปลื่นล้ม
มันอ้วนกว่าของขวัญอยู่
มันเป็นขี้โคลนใช่ไหมนั่น
จะว่าถ้าอีขวัญใหญ่กว่าแม่มีตัวไหนสู้อีขวัญได้
งัว
อ๋อแม่มันจะนอนตรงนั้น งั้นก็ไว้ให้มันนอนเถอะ อ๋อลูกมันกลัวมันลูกมันจม
มันจะลงไปด้วย
กลัวลูกมันจมโคลนก็ต้องเกลี่ย
อืมเขายืนได้ยัง
ยืนได้แล้วกินนมแม่ได้แล้ว
ยัง
นอนเหนื่อย
แม่ใจดีตัวนี่
แม่ใจดีไม่ใจร้ายนะ
อ๋อกินนมได้ด้วย
กินนมได้แล้วค่ะ
โอ
รอด
้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปศุสัตว์มาฉีดยาบำรุงให้ ควายตัวนี้ก็เป็นควายที่อาจารย์อุดมศักดิ์สเปน
ควายตัวแรกลูก
โอนมาหนึ่งหมื่นแล้วก็สายบุญ SURINTV ช่วย ตัวนี้ซื้อตัวนี้ซื้อเท่าไหร่นะตะเนง
ห้าแปดด้วย
ห้าหมื่นเท่าไหร่นะ ห้าหมื่นเจ็ดตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดนะ ห้าหมื่นเจ็ด อ๋อให้คนพาไปซื้อให้ในห้อยพันหนึ่งห้าหมื่นแปด ต้องกั้นไว้ไม่ให้ลูกเขาไปเล่นโคลน ไม่น่าจะออกไปจมน้ำได้หรอกเนาะ
ดูมันหน่อย
ยังไงนะคะ
เนี่ยเนี่ย
อ่า
ให้เธอเยอะเลยนัดมานี่นะ อยู่ในปาก
เอา มันกินอยู่ในปากครับ
แวบ เอ้ามันไม่กินนมเลยโอ้ดูบีบีค่ะดูบีบี ดูบีบีค่ะสงสัยจะให้น้อง
ให้น้องน้องกินไหมน้อง
เอาบีบ
เออน้องกินเว้ยเฮ้ยก็น้องกินตัวนั้น
ี เฮ้ย ป้า
ฮะ
อ๋อนี่
บอยยี่ห้าเลย
นัดมาจับมาหน่อยนี่นี่มาจับมันประทุกนี่
นี่ก็จะมาขุดเขาอัน
นี่นี่จับเหมือนอย่างนี้
โอ้ยเป็นอันนี้แล้วเขาเอคนมันขึ้นเนี่ย
ฮะ
แต่นุ่นน่ะมันเป็นแผล
ดูสีเขาดูสีเขา
สีบด
แค่มันดาเลยนะบีบีนี่ หา
อันนี้คอกควายครับอยู่แบบ outdoor อ๋อคิดว่าไปไหน มาอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอยู่นี่เอง อ่าเป็ดกาบกาบวันนี้ไข่ทั้งฟองหนึ่งเนาะหลายตัวไข่ฟองเดียว เรานะ ตอนนี้พี่ประธานนักเรียนนะ พี่กัน เก็บไข่เป็ดแล้วก็ส่งให้น้องนัท อ่าน้องนัทรับไข่เป็ดด้วยครับ เป็นการฝึกวิชาชีพ ไหนดูน้องนัทได้ไข่เป็ดจริงไหม
เอาเอาไปต้ม
อ๋อไข่ เอาไปทำอะไรครับผม
เอาไปต้ม
เอาไปต้มไข่เป็ดต้มกินอร่อยอร่อยเนาะ ไข่สดสด คันนี้เป็นรถในตำนานครับรถของพ่อใหญ่จาก
จากทำเอง
ทำเองครับ อายุสี่ห้าสิบปีครับยังทนครับสุดยอดจริงๆสำหรับรถคันนี้
ว้าวว้าวกำลังจะได้ผล้ผลิตนะนี่
โอ เป็นหวีแรก
เป็นหวีแรกของ
เป็นหวีแรกของศูนย์การเรียนรู้อัสดินนะครับ
นู้นรอบๆสระปลูกอ้อยเต้
ตะก็จะมีต้นอ้อยเต็มไปหมดนะครับโอ้ออกเต็มเลย โอ้โหสุดยอด
กระเจียวมาจากวัดอาจารย์ทาเย
เอามาจากวัด
เฮ้ย
เก็บไปจิ้มน้ำพริก
ออกดอกแล้ว
เก็บไปจิ้มน้ำพริกได้เลย
จนมันแก่แล้วนะนี่
อืมไว้เถอะไว้อย่างเงี้ยนะให้สวยงามเนาะ
อืมใช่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 
อืม เดี๋ยว
อืม สักครู่นี้เขาเต้น บาร์สโลปกัน